ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นที่จะพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา ให้มีระบบมาตรฐานความปลอดภัย MOE Safety Center ให้สถานศึกษาสามารถจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ และอุบัติซ้ำ ส่งเสริมความมั่นใจให้สังคมเพื่อคุ้มครองความปลอดภัย มีการป้องกันดูแลช่วยเหลือเยียวยา และแก้ไขปัญหาอย่างมีเอกภาพ และเพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบาย การดูแลด้านความปลอดภัยแก่นักเรียนและสถานศึกษา เป็นไปตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 จึงได้จัดทำโครงการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะให้กับเยาวชน ด้านการบรรเทาสาธารณภัย โดยร่วมกับศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งจัดขึ้นในปีนี้เป็นปีที่ 2 โดยปีที่ผ่านมาจัดอบรมให้กับนักเรียนและครู ทุกอำเภอรวม 7 อำเภอ และในปีงบประมาณ 2566 นี้ มีเป้าหมายผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ประกอบไปด้วยนักเรียน และครูผู้ฝึกสอนในเขตอำเภอพนมสารคาม จำนวน 140 คน แบ่งเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 70 คน โดยกำหนด จัดฝึกอบรมในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 มิถุนายน 2566
สวัสดีครับ ผมนาวาเอกภูรณสิริพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ วันนี้เราได้จัดการอบรมให้กับน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆ ในอำเภอพนมสารคาม ซึ่งเนื้อหาที่เรามอบให้กับน้องๆในวันนี้ เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับภัยที่เกิดขึ้นรอบตัวของน้องๆทุกคนนะครับ เป็นภัยที่ น้องๆอาจจะได้ประสบ นะครับ ในห้วงเวลาที่ผ่านมาหรือในอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะได้ประสบกับเหตุเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุอัคคีภัย เหตุอุทกภัย หรือเหตุในการช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งการดำเนินการของเราในวันนี้เป็นการสอนในเรื่องของทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้น้องๆได้เรียนรู้เข้าใจ รวมถึงได้ฝึกภาคปฏิบัติในเบื้องต้นอีกด้วย เหล่านี้จะทำให้น้องๆสามารถนำไปช่วยเหลือตัวเองได้
สวัสดีครับ ผมเรืออากาศตรีคณินผังกระโทกนะครับ เป็นครูฝึก แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ ในโครงการ เสริมสร้างทักษะให้กับเยาวชนด้านการบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ ได้มีการบรรยายในส่วนของเรื่อง สาธารณภัยนะครับ สาธารณภัยคืออะไรนะครับ เพื่อให้น้องๆมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับสาธารณภัยนะครับ ว่าสาธารณภัยมีทั้งเกิดจากมนุษย์นะครับ แล้วก็เกิดจากธรรมชาติ ภัยที่เกิดจากคนขาด ศีลธรรมนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงภัยในสถานศึกษา ซึ่งกระทรวงศึกษาได้กำหนดให้น้องๆทราบใน 4 ด้าน และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเสริมในเรื่องของการ เอาตัวรอดจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นเหตุการณ์จากการกราดยิง
ครับก็ในวิชานี้นะครับก็เป็นเรื่องของการทำ CPR นะครับแล้วก็ช่วยฟื้นคืนชีพนะครับวัตถุประสงค์ของเรานะครับก็คือ ให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้วิธีการ นวดหัวใจนะครับที่ถูกต้องนะครับในการทำ CPR ในการดูความปลอดภัยของตัวเองนะครับประเมินผู้ประสบภัยนะครับว่า เขาหมดสติจริงๆใช่ไหมจะต้องทำการ CPR ใช่ไหมจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงนะครับก็จะสอนให้ได้ทำนะครับมีหุ่นจำลองนะครับให้ลองทำครับก็เพื่อ วันหนึ่งนะครับ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นตรงหน้านะครับแล้วนักเรียนของเราเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับ จะสามารถช่วยเหลือนะครับช่วย ชีวิตนะครับของคนที่อยู่ตรงนั้นได้นะครับ
สวัสดีครับผมสิบเอกอรรถวุฒิขมเล็กนะครับ วิชาที่เรียนนะครับเป็นวิชาการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยในแนวระดับนะครับหรือการเคลื่อนย้าย ผู้ประสบภัยจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งครับวัตถุประสงค์ของวิชานี้นะครับก็คือเพื่อเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ เคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจากบริเวณที่ ก่อให้เกิดอันตรายครับไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับการนำไปใช้ของวิชานี้นะครับก็คือเพื่อเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยนะครับที่อยู่ในอันตรายนะครับออกจากสถานที่ที่จะก่อให้เกิดอันตรายมากขึ้นแล้วครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในการนำไปรักษาต่อครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนะครับจ่าสิบเอกเรวัต ว่นสมบูรณ์ครับอาจารย์ผู้ช่วยประจำวิชาส่งทางอากาศแผนกฝึกศึกษาศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับก็สำหรับวิชานี้นะครับจะเป็นวิชาในการ ช่วยเหลือชีวิตทางน้ำเบื้องต้นนะครับ วัตถุประสงค์ในการที่จะ เรียนวิชานี้นะครับก็คือให้น้องๆนะครับสามารถมีความรู้มีทักษะความสามารถในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำในเบื้องต้นได้นะครับแล้วก็สามารถ ช่วยเหลือชีวิตตัวเองให้รอดจากการจมน้ำได้ครับ การนำไปประยุกต์ใช้นะครับก็ ในการใช้ชีวิตประจำวันของน้องนะครับก็ให้น้องๆเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอด หรือในการช่วยเหลือเพื่อนที่มีลักษณะจมน้ำให้รอดได้ในเบื้องต้นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาหอมบุญธรรม เป็นประธานสภานักเรียนของโรงเรียนไพบูลย์ประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 หนูมีความประทับใจในการมาฝึกอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัย ในวันนี้โดยเฉพาะกิจกรรม ช่วยเหลือคนจมน้ำทำให้หนูทราบว่าเมื่อพบเห็นคนจมน้ำต้องทำอย่างไร หนูขอขอบคุณผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง หนูขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาเรืองเกษตร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหัวกระสัง โดยวันนี้กิจกรรมที่มีก็เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็กิจกรรม CPR แล้วก็กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะคะ รวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของอัคคีภัย ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ นักเรียนของเราได้รับการฝึกทักษะในวันนี้แล้ว เชื่อมั่นว่าจะสามารถนำกิจกรรมที่ได้รับในวันนี้นำทักษะที่ได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมที่เราได้รับในวันนี้ เราจะสามารถเอาไปบูรณาการในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาให้มีมากยิ่งขึ้น
โครงการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะให้กับเยาวชนด้านการบรรเทาสาธารณภัย ได้ดำเนินการฝึกอบรมให้กับนักเรียนและครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ครบทั้งหลักสูตรแล้ว ขอขอบคุณศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา คณะวิทยากรทุกท่าน ผู้บริหารคณะครู และเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ที่ได้ร่วมกันดำเนินการฝึกอบรมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อย่างมีคุณภาพ ขอขอบคุณครับ